ดาราชายชื่อดังชายชาตโยดมทุบบทแตกล่าสุดโดนเปลี่ยนลุคแต่งหญิงในละครมาตาลดาเปลี่ยนไปมาก แทบจำไม่ได้เลยเรียกว่าเป็นนักแสดงชายคุณภาพอีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงเลยทีเดียว ที่ฝากฝีมือและความสามารถจนสร้างความประทับใจให้แฟนๆละครเวทีมาแล้วสำหรับชายชาตโยดม หิรัญยธิติที่ไม่ว่าจะได้รับบทใหม่ก็ตีบทแตกไปทุกบท ปัจจุบันชายชาตโยดมสุนิสาเจตมีลูกชายด้วยกัน2คนน้องทริสเทนตรินหิรัญยธิติและ น้องไทเลอร์ทวิโรธหิรัญยธิติซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้คุณพ่อและคุณแม่นั้นหลงรักลูกชายทั้งสองคนแบบหัวปักหัวปั๊มกันเลยทีเดียวเพราะกำลังน่ารักแบบสุดๆล่าสุดแทบจำไม่ได้เมื่อทางด้านชายชาตโยดมแต่งหญิงมีละครเรื่องใหม่ เรียกได้ว่าเป็นบทที่ท้าทายมากๆในละครเรื่องมาตาลดาที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้ซึ่งชายชาตโยดม รับบทเป็นสาวประเภทสองงานนี้เลยต้องแต่งหน้าทำผมจัดเต็ม เรียกได้ว่าทำเอาหลายๆคนถึงกับอึ้งจำแทบไม่ได้กันเลยทีเดียว เพราะถ้าหากไม่บอกว่าเป็นชายชาตโยดมก็คงจะไม่มีใครรู้อย่างแน่นอน